น็อตวิศรุตพาลูกๆทัวร์โรงงานวันตรุษจีน น้องเกลตบมือชอบใจได้ดูเชิดสิงโต สมกับเป็นตระกูลใหญ่จริงๆสำหรับครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์กับภาพครอบครัวสุขสันต์ในวันเทศกาลวันตรุษจีน ที่มีการรวมตัวกันแบบพร้อมหน้า รวมถึงน็อตวิศรุตสามีของชมพู่อารยา ที่ควงภรรยาและลูกมากันครบ และภาพที่เห็นค่ะน็อตวิศรุตนั้นพาลูกๆสายฟ้าพายุและน้องเกลมาทัวร์ที่โรงงานด้วยจากคลิปค่ะที่เห็นความอบอุ่นของตระกูลในวันตรุษจีนที่จัดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการ มีขบวนเชิดสิงโตแจกอั่งเปาพนักงาน และทุกคนที่ยิ้มก็ดูมีความสุข เรียกว่าในอนาคตลูกๆหลานๆที่ได้มาดูกิจการโรงงานในวันนี้ โตขึ้นจะต้องสานต่อจากครอบครัว และความสนุกของเด็กๆ โดยเฉพาะน้องเกลที่นั่งอยู่เคียงข้างพ่อน็อตดูจะชอบอกชอบใจกับการเชิดสิงโต ตบมือใหญ่เลย สดใสร่าเริงจริงๆเจ๊เกลของทุกๆคนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ